สวัสดีครับที่ไหนสักที่ที่นี่
บ้านบากัน ที่กระบี่
แล้วเราจะไปไหนกันเนี่ยคือเตรียมของเยอะแยะไปหมด
จะลงเกาะครับ
ลงเกาะเกาะอะไร
ฮะเกาะบากัน
เกาะบากัน ไปทำอะไรกันที่เกาะบากัน ไปบากันนะสิ แปลว่าไปกินข้าว มันคนละเรื่องไปละ ฮะ
อะไรเทคจังเลยนะ
หลายเทคเนี่ยก็พูดไม่ตรงถามว่าที่ไหนสักที่ ที่นี่บากัน
แต่เราจะเดินทางไปมากัน
เราจะ ที่ไหนบากัน
ที่นี่บากัน
ที่นี่บากัน อ่านั่นแหละคือ ที่ไหนสักที่ที่นี่บากันจะไปเกาะบากัน แล้วจะเราไปกันไปกันหมดนี่ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปพบกันตอนลงเรือเลย สรุปว่าไปอ่าว
อ่าวม่วง
อ่าวม่วง แล้วก็
ก็พวกเราก็สันนิษฐานกันมั่วๆกันไปตลอดเวลา
เอา
ไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นสุดท้ายจริงๆมันควรจะต้องถามเจ้าถิ่นเขาว่าที่ไหน ชื่ออะไร อันนี้จำมาเป็นอุทาหรณ์ อย่ามั่ว
อ่าวม่วง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
สรุปว่าอ่าวม่วงเกาะบากันจังหวัดกระบี่
ไม่เพราะขึ้นเรือมาขนของมันใกล้หน่อยง่าย เจ้าของบ้านจะบอกจอดได้บางบอกไม่ใช่เจ้าของบ้าน
เอา
ไม่พอเห็นรถดีสุด
จะเล่นนี้ก็ได้
เปิดช่องก่อนที่ไหนสักที่ที่นี่
ที่นี่อยู่ที่ไหน
เฮ้ย ครับ
แล้วเราต้อง
บรรยากาศบ้านบากัน อยู่กันวิถีชุมชนนะ มีร้านมีร้านค้าชุมชน เราอุดหนุนร้านค้าชุมชน มีของสดของแห้ง น้ำพริกมีพริกกระเทียมร้อยทำซีฟงซีฟู้ดได้หมด เราจะลงเรือกันแล้วไปสองลำขนของลำหนึ่ง และผู้โดยสารอีกหนึ่งลำโอเคเดี๋ยวเจอกันระหว่างทาง โอ้ลมเย็น
เข้าไปนั่งเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะชิดในเลยค่ะพี่ชิดในเลย เอาลงมาลงมาอย่าลีลาอยู่ตรงนี้
เดินทาง ไตเรือ
โอเค
ไตเรือไตเรือ
นี่
นี่ไตเรือ
สุดยอดจะบอกให้
ไม่ใช่คนขับนะครับคือไตเรือ
ไม่เคยขับเรือให้ใครนั่งนะครับ
นี่
ธรรมดานะจะขับเรือออกทะเลคนเดียวแต่
เดี๋ยวเขาก็ไล่ลงแล้ว
นี่
วันนี้เป็นวันพิเศษ
วันพิเศษเราเลยมีโอกาสได้นั่งเรือ
อ่า
ลำนี้
จำเอาไว้เป็นเป็นอุทาหรณ์
หัวด
หัวโดหัวโด
อ้วน
พูดชัดอยู่คำเดียวนี่แหละ
เออกูหัดมาหลายปีคำนี้
เวลา
ใครว่ากูเพี้ยนทำไมมัน เถียงไปหาเลย เฮ้ย เอาเอาหันหลังหันหลังให้เรือหันหลังให้เรือ
หันหันตูดไปทางแดดเลยครับ
หันหลังให้เรือ
ไม่จะลงอย่างนั้นเออลงลงแบบ
ระวังเดี๋ยวคุณแม่หัวปัก
หันหลังหันหลังให้เรืออ่า
อ่า
อ้าวไม่ใช่อีก อุตส่าห์อ้า
คุณแม่เดี๋ยวจม
ถ้ารู้ว่าจะลำบากขนาดนี้เอ้าลุงมาก่อน
ได้พวกเราเก็บ ลุงก็แย่นะทำเก่งนะ
มาละเรือเรือสัมภาระก็มาละเรือเสบียงก็มาละ
ของก็ยังมีนะ
ขนมาทำอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวก็กลับ
แสดงว่าไปเหนือมา
ไม่เหนือไปนั่นมาการ
ลำบากที่ไหนผมมากับบ้านพักคุณดารา โอ้ยไม่น่ารักนะ
เรือเสบียงเราก็มาพร้อมกับเรือ โอเค นะฮะเนี่ยเป็นหาดหาด
นั่นแบบสมบัติน้อยไปที่ไหน
นี่ ใครที่จะเดินทางมาที่ มารีน MAKAREN BAY เนี่ยอ่าวมาอ่าวอ่าวม่วงครับ ต้องทำยังไง
จ่ายตังค์แล้วขึ้นเรือ
จ่ายตังค์แล้วขึ้นเรือไม่ใช่เดี๋ยวต้องถามเขาการเดินทางมาที่นี่ต้องไปติดต่อที่บ้านบากันใช่ไหม
ครับผม
อ่าต้องไปติดต่อที่บ้านบากันเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ นี่ดู ลูกที่กตัญญู ดูลูกกตัญญู อ่า อุ้ย เฮ้ย ทำไมล่ะมันเป็นอย่างนี้